DailyAffirmation EP 9 วันนี้ฉันสงบและทุกอย่างภายนอกกำลังเป็นไปอย่างราบรื่น ฉันปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และหันหลังกลับมาอยู่กับลมหายใจ ความสงบภายในของฉันคือสนามที่ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ฉันเลือกความสงบมากกว่าความวุ่นวายของโลกภายนอก แม้ทุกอย่างรอบตัวจะเคลื่อนไหว ใจฉันยังคงมั่นคงและนิ่งอยู่ ฉันรู้ทุกอย่างกำลังเป็นไปตามของแผนของจักรวาลอย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อฉันสงบ ฉันได้ยินเสียงของสัญชาตญาณบางอย่างชัดเจน ความเงียบในใจฉัน คือคำตอบของทุกสิ่งที่ฉันค้นหา